สวัสดีครับผมประกรณ์แสงหงส์นะครับเป็นเจ้าของบริษัทอาณาจักรโคตรปั่นนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของแฟรนไชส์โคตรปั่นสมูทตี้โยเกิร์ตครับปัจจุบันมี สองร้อยยี่สิบ สาขาทั่วประเทศครับผมจุดเริ่มต้นของธุรกิจนะครับก็ผมเริ่มต้นจากในช่วงโควิดนะครับตั้งแต่ช่วงที่มีการระบาดของโควิดเนี่ยผมทำเป็นสมูทตี้เป็นกระปุกนะฮะส่งส่งขายให้ตัวแทนในกรุงเทพนะครับพอช่วงระยะเวลาหนึ่งมันความต้องการมันสูงขึ้นนะครับต่างจังหวัดอยากขายด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยพัฒนารูปแบบสินค้ามาเป็นเนื้อผลไม้บดสำเร็จรูปนะครับแล้วก็ปรุงแต่งรสแล้วก็ให้ลูกค้าแฟรนไชส์ทั่วไปเนี่ยไปปั่นขาย หน้าร้านครับผม ลูกค้าแฟรนไชส์ของผมนะครับก็ของผมจะเป็นผู้ผลิตเนื้อผลไม้ปรุงแต่งสำเร็จรูปนะครับปัจจุบันเราก็จะส่งทั้งเนื้อผลไม้แล้วก็แก้วแล้วก็ ตัวผงรสชาติต่างๆนะครับให้ลูกค้าแฟรนไชส์ทั่วประเทศครับผม จุดเด่นของสินค้าเรานะครับเราจะเป็นสมูทตี้ผลไม้นะครับถือว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับที่เป็นรูปแบบแฟรนไชส์ที่ขายสมูทตี้ผลไม้อย่างเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเทียบกับธุรกิจเครื่องดื่มในท้องตลาดในประเทศไทยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์ชาแบรนด์กาแฟซะส่วนใหญ่นะฮะของเราเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจออกมาอีกรูปแบบหนึ่งเป็นลายสินค้ารูปแบบใหม่ในประเภทเครื่องดื่มเป็นรูปแบบของสมูทตี้โยเกิร์ตขึ้นมาครับผม สินค้าของเรานะครับเป็นรูปแบบเนื้อผลไม้ปรุงรสสำเร็จรูปนะครับจะเป็นผลไม้สดซึ่งการจัดเก็บตั้งแต่โรงงานเราผลิตเสร็จเราแพ็คเข้าตู้แช่แข็งนะครับอพอเวลาลูกค้าสั่งสินค้าเข้ามาเราก็จะมีการแพ็คสินค้าลงกล่องกระดาษนะครับจัดส่งแบบแช่เย็นให้ลูกค้าแฟรนไชส์นะครับโดยขนส่งของ NimExpress นะครับใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันถึงนะครับในเขตกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยครับผม ส่วนใหญ่นะครับลูกค้าแฟรนไชส์ก็ประทับใจการขนส่งนะครับทั้งเรื่องการแพ็คการดูแลสินค้าเรื่องกล่องอย่างเงี้ยครับก็ไม่มีการบุบหรือเสียหายนะครับแล้วก็จะส่งตามเวลานะครับจะส่งเร็ว ส่งภายในวันครับผม ที่เลือกใช้บริการนิ่มนะครับก็ค่าขนส่งที่ถูกกว่าเจ้าอื่นๆนะครับทั้งสินค้าแช่เย็นแช่แข็งนะครับผมซึ่งของเจ้าอื่นๆก็จะมีการแบบว่าแยกค่าขนส่งแช่เย็นอีกแบบนึงแช่แข็งอีกแบบนึงแต่ของนิ่มก็คือทั้งแช่เย็นแช่แข็งในอยู่ในเรทเดียวกันแล้วก็อย่างหนึ่งก็มีขนส่งทั่วประเทศนะครับจัดส่งเร็วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาแนะนำมาดูตัวอย่างร้านสาขาแฟรนไชส์นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสาขาสงประภาห้านะครับซึ่งใช้บริการขนส่งของ NimExpress อยู่แล้วซึ่งของเราก็จะจัดแพ็คสินค้าแล้วก็จัดส่งให้ลูกค้ารายนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูเรื่องเมนูนะครับว่าสินค้าของเราเป็นยังไงแล้วก็ทำยังไงนะครับตัวเมนูของเราก็จะมีหลายรูปแบบนะครับตัวเนื้อผลไม้เนี่ยมีให้เลือกถึง สิบเจ็ด รสชาตินะครับผมตัวขายดีเลยก็จะเป็นมะม่วงมะม่วงสับปะรดสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยฮะอะโวคาโดนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูเรื่องวิธีการทำนะครับการทำก็ง่ายๆนะครับสินค้าของเราจะ แช่เย็นหรือแช่แข็งก็สามารถเอาออกมาปั่นได้เลยนะครับ ฉีกซองเติมน้ำแข็งแล้วก็ปั่นได้เลยนะครับ ใช้เวลาปั่น หนึ่ง แก้วไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะฮะก็จะออกมาเป็นสมูทตี้เนื้อแบบนี้นะฮะเนื้อเหนียวๆเข้มข้นแบบนี้เลยครับผม
ร้านโคตรปั่นสมูทตี้สาขาดอนเมืองอยู่ถนนสงประภาค่ะ ซอยสงประภาห้าระหว่างสงประภาห้ากับสงประภาเจ็ดค่ะ มี Delivery ด้วยค่ะ ราคาเริ่มต้นถ้าเป็นหน้าร้านก็จะแก้วละ สี่สิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นในแอปก็จะเริ่มต้นที่ ห้าสิบเก้า บาทค่ะ
สำหรับใครที่สนใจแฟรนไชส์นะครับ สามารถติดต่อได้ที่เพจโคตรปั่นนะครับ หรือ add ไลน์ก็ได้ครับ อ่า ไอ ดี S I K H O D P U N ครับผม